จิตสำนึก ที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่
มาถ่ายพอมาพอล้าง
สวัสดีครับผอ
กินขนมอร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
ทำไมขนมเยอะจังอะได้ตังมากี่บาท
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทแล้วห่อละกี่บาทเนี่ยทำไมขนมเยอะแยะเลย
ห่อละห้าบาทครับ
ลองนับดูซิมันยี่สิบบาททำไมซื้อได้เยอะจัง
ห้า สิบ สิบห้า ยี่
ไปทำอะไรมาให้ทีละคน
ของเพื่อนที่ขโมยมาครับ
ปรเมศไปทำอะไรมา
กินขนมที่เพื่อนขโมยมาครับ
แล้วนั่นแหละทำอะไรมา
ขโมยขนมจากสหกรณ์ครับ
ไหนใครเป็นคนลงมือครับ
ผมเป็นคนขโมยเองครับ แต่เขาขโมยมาให้ผมครับผมไม่มีเงินมาโรงเรียนครับ
ปรเมศ ปัญหาที่เรา มีตอนนี้มันมีทางออก ขอให้เราติดต่อแจ้งคุณครูประจำชั้น คุณครูจะได้หาทางช่วยเหลือเข้าใจไหมครับ
สุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริต
เราจะร่วมกันป้องกันและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ เราจะปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตระหว่างโรงเรียนและชุมชน เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริตระหว่างโรงเรียนและชุมชนให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน ทั้งหมดนี้เพื่อธำรงชาติไทยให้สถิตเสถียรสถาพรตลอดจิรัตติกาล